อ้าวน้องหมอครับนมหมดแล้วไปป้อนนมสิครับ
ครับตอนคำทั้งสอง แก้วเดียวไม่พอขอ5 แก้ว
โอ้ได้เลยครับ
โอ้โห5 แก้วไม่พอขอ10 แก้ว
อะไรนะ กินเท่าไหร่ก็ยังไม่อิ่มโอ้เราต้องกินให้หมดเยาวราชใช่ไหมแล้วก็ไปต่อที่ฟาร์มนมที่สระบุรีใช่ไหมจ๊ะ
โอ๊ยโอ๊ยจะบ้าไปใหญ่แล้วให้ทำท่าเดียวแปลตลอดท่อเลย
โอ้
โอ๊ย
ครับน้องลำไยก็พี่ไม่อยากให้ลูกเราเกิดมาตัวเล็กเหมือนพี่อ่ะพี่อยากให้ลูกเราเนี่ยเกิดมาตัวสูง
ไอ้นี่ไอ้โต ลูกแกตัวเล็กก็ดีอยู่แล้วฉันเองอ่ะจะได้รังแกได้ง่ายๆไงเหมือนแกนี่แหละ
โอ้ย พอแล้วนะป๋อง น้องลำไยจ๋า จะไปไหนกลับมานี่ก่อนเลยครับมานั่งนี่ก่อนเลย
โอ๊ ย
นะน้องลำไยนะ
ค่ะ
พี่โตขอร้องละกินนมให้หมดเลยนะถ้าหมดเหยือกเนี่ยพี่จะไม่บังคับแล้ว นะครับนะครับ ไปแล้วนะ
หมดเดี๋ยวนี้แล้วไม่บังคับจริงนะ
ครับ
ก็ได้ค่ะ
ผักให้หมดเหยือกเลย
นี่ กินทั้งเหยือกเลยนะคะ
โอ้ย
เอาเลยครับ เอาหมดเจียหมดเจียหมดเจีย
หมดเหยือกหมด
อุ้ย ไม่เอาอ่ะ หันหลังไปก่อนสิคะ
ทำไมอ่ะ
เอ้าทำไมครับ
เดี๋ยวมันโป๊ะ
โค้งแหละ
ก็นี่มันเป็นนมไง
โอ้
ตลกก็อิ่มด้วย
ตลกก็ตลกไม่ค่ะ
ไว้เหมาอีก
หันหลังไปสิคะ
ให้หันเหรอ
อุ้ยพูดบ้าไปกินแล้ว
บอกให้ซ้อม
โอ้ยน้องยายครับ
เอา
ผ่านอยู่นั่นแหละ
แหมก็พี่อยากดู
จะหันหลังไหมเนี่ย
หัน มานั่งก่อนนะหันนะให้พวกเราหันครับมาแล้ว
หันตั้งนานแล้ว
พอแล้วหันนะ
1 2 3 4 5
กินแล้วนะคะ
6
6
7 8กินนะครับ
โอ้ยกินอยู่ค่ะ
กินให้หมดเลย
ยังหมดยัง
กินเยอะๆเลยนะ
หมดแล้วบอกด้วย
หมดแล้วค่ะ
ครับ
โอ้ย
นี่ทุกคนเห็นกระเป๋าอัวไหมคะ เอ้าอยู่นั่นเอง
โอ้จุดๆค่ะคืออันนี้กระเป๋าพี่ลำไยค่ะนี่กระเป๋าของอัว กระเป๋าพี่
กระเป๋า
อัว
กระเป๋าอัว
กระเป๋า
ทำไมหิวของหน่อย อะไรอะ
โอ๊ยโอ๊ย ทำไมกระเป๋าว่าไม่แต่นมอย่างเงี้ย ก็บอกแล้วไงคะว่ากระเป๋าพี่ก็ไม่เชื่อ ลำไยจะพกนมไว้กินกลางทางอะคะ
โอ้โหอีดำหยุดแผลเลยไม่กินเนี่ยเทใส่กระเป๋าคนอื่นเขาอีก
ยายทำไงเนี่ย
หากระเป๋าเจอยังไปเฮียรีบไป อ่ะเจอแล้วนี่ไป
เฮีย เอาไปตรงนี้ได้ไงคะเทนมพี่หมดแล้วพี่จะกินนมที่ไหนอะคะ
พอแล้วครับน้องลำไย น้องลำไยเทนมทิ้งทำไมครับหรือว่าลำไยไม่อยากให้ลูกเราตัวสูง หรือว่าไม่รักลูกแล้ว
รักสิคะแต่พี่โตบังคับให้ลำไยกินนมขนาดเนี้ยทำไมไม่ต่อสายยางใส่ลำไส้ใหญ่ให้ลำไยเลยล่ะคะ
ได้ด้วยเหรอ
จะบ้าแล้วเขาไปโทษเข้าใจไหม โอ้ยพี่โตไม่กินมาแล้วหาส้มตำกินดีกว่า
พอแล้วกินนมก่อนน้องลำไยน้องลำไย โอ้โห ตาโตโตพี่โต โตโต โอ้ยทำไมมันเป็นขวดนี้วะเนี่ย
เฮ้ย โตมายืนตรงนี้ได้ไงครับเนี่ย
เอาไม่ได้ยืนเหรองั้นนอนลงก็ได้
โอ้โหอาต้อยมัวแต่เล่นมุกอยู่นั่นอะเป็นพ่อภาษาอะไรฮะไม่รู้เรื่องเลยอะไรใจได้ไอ้ไปคลอกอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วตรงเนี้ย
จริงเหรอ
ทางนี้
อย่ามาอ้ำตัวได้ยากเลย น้องอยากจะไปคลอดยังไงครับเอาเมื่อกี้ยังทะเลาะกับตัวอยู่เลยโตไม่เชื่อหรอก
เชื่อเถอะค่ะ
พี่ลำไยมาเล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 ยครับมาเลยครับ
พี่โตคะลำไยคลอดลูกของเรามาแล้วนะคะ
จริงเหรอครับน้องลำไย เดี๋ยวขอพี่โตดูหน้าลูกเลยนะ
ดูเลยดูเลยพี่ดูเลย
ไหนลองเรียกพ่อสิลูก เฮ้ย นี่มันตะกร้าผลไม้นี่
จริงๆแล้วลำไยก็กะจะเตรียมเอาไว้ใส่ลูกละค่ะแต่ว่ามันใส่ไม่ได้
เอ้า ทำไมไม่ได้ครับ จู่ๆใครเอาเสาไฟมาตั้งไว้ตรงนี้
เสาไฟฟ้าที่ไหนคะน้องจ้อยต่างหาก
จ้อยไหน
ก็จ้อยลูกพี่โตไงคะ
พ่อจ๋า
ทำไม
แม่เล่น
จ้าป้ากับลุงสิลูก
เล่นเล่น
จ้า
เวลาพี่โตเขาเลี้ยงลูกเนี่ยก็ดูน่ารักดีนะครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าน้องจ้อยนี่เขาจะเกิดมาตัวโตขนาดนี้
สงสัยดำมันจะมีกิ๊กเป็นเสาไฟฟ้าว่ะ
บอกก็พูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แหมก็แย่เล่นเท่านั้นเองอ่ะ
นี่อาโต พวกเออรี่แจกแข่งเรื่อยๆนะที่มีลูกสูงขนาดนี้ได้อะนะนี่เป็นเพราะว่าลือบังคับให้อาลำใหญ่นี่อีกกินนมแน่ๆเลยใช่ไหม
บอกว่ามีของขวัญมาฝากหลานด้วย ของขวัญของขวัญของขวัญ ขอสามตัวเด็ดๆให้ลุงเลยนะ
บอก
มานี่เลยมานี่เลย
อะไร
อะไรอ่ะทำบ้าอะไรของนี่หรอป๋องก็ขอหวยซะวะ แมวสามขานะมันยังให้หวยได้แล้วลูกไอ้โตอ่ะประหลาดแปลกขนาดเนี้ยทำไมมันจะให้หวยไม่ได้ แล้วพวกแกจะจริงจังอะไรฉันก็ล้อเล่นไปอย่างนั้นเอง
รักหลานเปล่า
โอ้โหสุดยอดเลยมา ให้ลุงอุ้มหน่อยมา
มานี่เลยมานี่เลย พ่อ
ไม่ถึง ไม่บังแรงอ่ะ
เดี๋ยวป๋องช่วยเอง
ยังไงอ่ะอ้าว อ๋อต่อขา
ไปหากันเนี่ยไปเลย ไปนะ
นี่ พ่อบอกแล้วไงทีหลังเนี่ยจะลุกจะนั่งอะไรระวังพ่อหน่อยตัวหนูก็ไม่ใช่เล็กๆพ่อเจ็บนะเนี่ย
ไงวะ
โอ้ พ่อขอโทษนะลูกนั่งนะ โอ้ นี่น้องลำไยโอ้โหร้องไห้ทีบ้านแทบพัง อย่างนี้จะเล่นยังไงไหวเนี่ย
แล้วพี่โตจะบ่นทำไมล่ะคะ ได้ลูกตัวสูงสมใจแล้วไม่ใช่หรอ ไม่สูง ก็ให้ลำไยกินนมขนาดเนี้ยลูกก็ต้องตัวสูงขนาดนั้นแหละค่ะ งั้นพี่โตเลี้ยงลูกไปเองแล้วกันนะคะ เดี๋ยวลำไยจะไปทำหมันละ
มีแค่คนเดียวเองเหรอคะทำไมไม่รอหาน้องให้ดีก่อนล่ะ
นี่แค่มีลูกคนเดียวเนี่ยเครื่องในพี่ก็รวนหมดแล้วล่ะค่ะ
โอ้คนไม่ใช่รถยนต์ ไม่มีอะไรแล้วก็แยกย้ายกันไปทำงานกันไป
เอา อย่าโอ๊ยช่วยมา
ค่ะ
เดี๋ยวไปรถผมก็ได้ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
โอ๊ยช่วยนะคะ
พ่อ
ฮะ
อุ้ม
โอ้โหนี่หนู ตัวหนูใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าขนาดนี้พ่อจะอุ้มยังไงไหวลูก
เฮ้ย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 อย่า ไอ้โต้อย่าให้ลง
โอ้ ลูกรักของพ่อนึ่งเตะนะนึ่งเตะโอเคเดี๋ยวพ่อจะอุ้มให้เลย โอเคไหม
ให้นม
เอาเลยนะฮะ 1 2 3 1 2 3 1 2 3โอ้ย เฮ้ย ลูกจ๋า พ่ออุ้มหนูไม่ไหวอะหนูช่วยยืนหน่อยได้ไหม ดีครับ เดี๋ยวนะ1 2 3
ยืนนานแล้วเมื่อยนั่งดีกว่า พ่อ หนูไหน
อยู่ใต้ก้นหนูไง
พ่อไปอยู่ตรงก้นหนูไหม
พ่อคงลงไปกินอึหนูมั้ง
พ่อไม่บอกหนู นี่ พ่อนอนทำไม พ่ออาบน้ำ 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 พ่อเลยไปอาบน้ำ
อย่ายกพ่อลูก
ยกพ่ออย่ายกพ่อลูก
เอานะ
ไปอาจารย์
เฮ้ยไอ้แจ็คฉันทำเวรทำกรรมอะไรมาวะถึงได้ลูกตัวใหญ่ขนาดเนี้ย เบาๆสิครับมันใหญ่ไปนะ
เดี๋ยวหลานได้ยินนะครับเสียใจแย่เลยเราต้องบอกว่าเรามีบุญวาสนาครับที่ได้มีลูกแบบนี้
เหรอ
ครับ
ฉันยกลูกให้แกเอาไหม เป็นแค่นี้
พ่อจ๋า หนูอยากเล่นขี่คอ
ได้จ้ะลูกเดี๋ยวลูกก้มลงเลยนะ ก้ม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 เลยก้มเลยก้มเลยไอ้แจ็ค
ครับ
4 2 3
ไปเลยลงไปลงเย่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 
พ่อโก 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 ขี่คอพ่อ ขี่คอพ่อ พ่อ ขี่คอ พ่อ
มีอะไรกันครับ
พ่อ พ่อ จะเล่นกับพ่อถอยไป ถอยไป
หยุดก่อนลูกหยุดก่อนลูกหยุดก่อนลูก หนูอยากเจอพ่อเหรอลูกเหรอ
อยากเจอพ่อ
พ่อหนูอยู่นี่ไงเอาไป อันนี้พ่อหนู รอดตัวแล้ว
ทำพ่อหนูไหมอ่ะ ทำพ่อหนู ทำพ่อหนู ทำพ่อหนู
เอาแล้วสิครับโตคิดมากเรื่องลูกจนเก็บไปฝัน เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป เดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อนะครับ สนับสนุน
เอาละครับท่านผู้มีเกียรติครับได้เวลาของตลกคณะสามปอ
สวัสดีครับ
แม่ช่วงนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราตลกคณะสามปอ
ครับผม
นี่เฮ้ยคุณดุคุณท่อน คุณเชื่อเรื่องฝันเป็นจริงหรือเปล่า
มันยังไงอ่ะ
ตอนเมียผมท้องนะครับเมียผมนี่ฝันเห็นไก่พอคลอดลูกออกมาผมนี่ได้ลูกแฝดสองคน
เฮ้ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับไก่
เอ้าก็ไก่มันมีสองขา
งั้นเหมือนเมียผมเลย
ทำไมอ่ะ
ตอนเมียผมท้องเหมือนกัน
แล้ว
ฝันเห็นแมว ผมก็เลยได้ลูกเป็นแฝดสี่
เอาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับแมวอ่ะ
อ้าวก็แมวมันมีสี่ขา
อ้าวนับนิ้วทำไมอะดุ
ก็เมียฉันนะเด็ฝันเห็นกิ้งกือ
เอาแล้วเกี่ยวอะไรกับกิ้งกือ
ก็ลองคิดดูดิว่าลูกฉันจะมีกี่ขา
กี่คน
เฮ้ย ไม่แขกไม่ขำเลยวะ เฮ้ยแต่แขกไม่ขำไม่เป็นไร ยังมีคนหนึ่งที่ขำ
ขำขำ
พี่โตครับพี่โตครับพี่โตครับแจ็คถามหน่อยสิครับตอนที่ลำไยท้องเนี่ยที่ลำไยฝันเห็นก็อดซิลล่าใช่ไหมครับ
ในฝันมันพ่นไฟใส่หน้าใครด้วย ไม่รู้ นี่แจ็คฉันไม่น่าให้น้องลำไยกินนมเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ โอ้ยเดินตั้งนานแต่ไม่ถึงเคาน์เตอร์ไอ้ทีวันเนี้ย
พ่อจ๋า
โอ้ยบอกแล้วไงว่าไปนั่งก่อนเพราะเราทำงานจะกวนพ่อดิ
ครับ หนูเหงานี่
สวัสดีครับ มากันกี่ที่ครับ
พี่เดียวค่ะ
ครับผม อะไรของเขาวะ ปลาแปลกเนาะ บอกแล้วไงว่าอย่าตามพ่อมาพ่อต้องทำงาน
แขกเรียกครับพี่โตครับ
ครับผมรับเลยเพิ่มครับ
เดี๋ยวสั่งให้นะครับ
ไปพ่อเราเดี๋ยวนี้ปล่อย
อ๋อหนุกหนุกจังเลยหนุกจังเลยอ๋อหนุก นี่ อ๋อหนุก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 นี่ นี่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 
ไม่เป็นไรครับ
มานี่เลยมานี่เลย ทำไมไม่ไปเนี่ย มานี่เลยมานี่เลย บอกให้มานี่เลย
ไม่เป็นไรครับ
ก้มลงมานี่ดิ
หนูก้มเหรอ
ครับครับหนูก้มหนูก้ม
ครับพ่อ ครับ
มานี่เลยตามพ่อมานี่เลย ตามมานี่เลย ตามมานี่เลย นี่ หนูรู้ไหม หนูได้ชอบสร้างแต่ความเดือดร้อนให้กับพ่อ ตั้งแต่หนูเกิดมาเนี่ยพ่อลำบากขนาดไหน งั้นเดี๋ยวกินนมอยู่ตรงนี้เลยนะเดี๋ยวพ่อจะไปเก็บของแล้วก็รีบกลับบ้านกันด้วยกัน จะขำทำไมเนี่ย
พ่อตลกอ่ะ แหละ
เฮ้ยเดี๋ยว ใครปล่อยยักษ์มานั่งเพ่นพ่านแถวนี้วะ
เขาไม่ใช่ยักษ์นะเขาไม่เด็กนะ
เด็กปัญญาอ่อนนะดิทำเป็นถือขวดนมมาไม่ได้ดิ
เอาขวดนมเขามานะเอามาเอามา เอามาเอาขวดนมมาเอามา
เฮ้ยนู่นเว้ยนู่นเว้ย
เอามาเอามา เอามา เอามา เอาขวดนมเขามานะ เอามา เอามาเอานมมา
เฮ้ย อยากได้เหรอ
เอามาของเขาอ่ะ
ดูนะดูนะ
นมมา นมเขา แกเขานมเขามาเลยมา
นี่ หนู ไปทำอะไรพวกเขาอีกอะ โห ผมต้องขอโทษแทนลูกผมด้วยนะครับ หนูไป
นมเขา
เรารีบกลับบ้านกันเถอะไปเร็ว
เดี๋ยว แกเป็นพ่อมันจริงเหรอวะ
ใช่ครับ
ประหลาดว่ะ พ่อตัวยังก็ลูกมดลูกตัวยังก็รถสิบล้อ ลูกกูอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยเว้ยเฮ้ยทำไมแกไม่เอาไปออกงานวัดวะฮะ เนี่ยถามจริงเถอะ แกไม่อายบ้างเหรอวะ ถ้าเป็นพวกฉันนะเว้ย ฉันอายว่ะ ฉันอายว่ะ
เฮ้ย ฉันจะบอกพวกแกให้นะถ้าเกิดฉันมีลูกอันธพาลพวกแก มันน่าอายยิ่งกว่าอีก
โอ้ย
ไปลูกกลับบ้านเถอะไป
เฮ้ยเปรี้ยวนี่วายเตี้ยอย่างเงี้ยมันต้องตื้อพ่อโชว์ลูกมันเลยเว้ยเฮ้ย
พ่อ พ่อ ทำพ่อเหรอ พ่อเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 หน้าไปเลย อย่ามาทำพ่อนะ ไป ไป พ่อ พ่อ
ครับลูก
หนูเจ็บมือ
เจ็บเหรอ
เจ็บมือ
เดี๋ยวพ่อเป่าให้นะ
ครับ
โอ้โห ทำไมมือเหม็นอย่างเงี้ย
ตดหนูเอง เหม็นว่าเหม็นตดเนี่ย
โอ้โห
เหม็นตด
โอ้โห
นี่ เฮ้ยเหม็นเหม็น ตดพ่อ นี่นี่นี่
โอ้ย
โอ้พี่โตครับพี่โตอยู่นี่นี่เอง
อาโต พวกอัวมีข่าวลีจะมาบอกลือล่ะ
ใช่ใช่ใช่
ว่าจะแต่งงาน ข่าวล้อเล่ง นี่ พอลีนะคุณหมอนะอีโทรมาบอกว่า ไอ้หนูจ้อยเนี่ยอีไม่ใช่ลูกลือ
ข่าวเนี่ยลือคงจะสบายใจได้แล้วใช่ไหมอาโต
เย้
นี่อาโตว่านะเรารีบพาจ้อยนะไปส่งพ่อแม่อีกที่โรงพยาบาลดีกว่านะ รีบไปกันดีกว่าไป
ตกลงเราต้องปาไปจริงใช่ไหมครับ
โอ้โหพี่โตครับก็ต้องไปจริงสิครับและไปตอนนี้ด้วยพอไปถึงโรงพยาบาลนะครับเราก็ตืบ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 หมอซะเลยในฐานะที่หยิบเด็กมาผิดคนนะ โอ้ย
สมน้ำหน้า
โอ้จากเราเล่นนะครับ จริงๆแล้วไปตอนนี้สิครับดีเพราะว่าพี่โตเนี่ยไม่อยากเลี้ยงน้องจ้อยอยู่แล้วนี่ครับใช่ไหม
ลุงว่าครับ งั้นเดี๋ยวโตฝากลูกของโตให้ลูกไปส่งแทนด้วยได้ไหมครับ เพราะว่าที่คาเฟ่งานของโตมันยุ่งมากเลยครับ
ได้ได้เดี๋ยวจัดการให้เอง ไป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 
เดี๋ยวให้ลูกเขาสั่งลากันก่อนครับ
บอกอีกสักหน่อยนึง
หนู ใช่ เดี๋ยวหนูไปเที่ยวกับลุงทวดนะลูกนะ นะ
เฮ้ย
ไปเที่ยว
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 ไปเที่ยวโรงพยาบาล
ไปเที่ยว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 กันไปเที่ยวกัน
ไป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  ทีหลังนะทีหลังนะ
มาแล้ว
เอาพ่อก่อนหาพ่อก่อน พ่อตามไปนะครับ
ครับโอเคเดี๋ยวพ่อตามไปลูก
เดี๋ยวรอนะครับพ่อ
ครับผม ครับ
นี่นะขนาดนั้นไม่เท่าอีกเจ้า ถ้าเผื่อว่า 29
พี่โตเขาเป็นอะไรคะอาม่า
สงสัยว่ามันฝันว่าเมียตายมั่งเนาะ
เมียพี่โตก็ลำไยไหมคะ
โอ้จริง ลืมไปโทษทีว่า
อาม่า
ใช่ ใช่ ใช่
พี่โต นี่แอบมีผู้หญิงชื่อจ้อยใช่ไหม ฟังมาเลยนี่เลยนะบอกมาเลยผู้หญิงชื่อจ้อยเป็นใครฮะบอกมาเลยเป็นใคร
โอ้
ผู้หญิงชื่อจ้อยเป็นใคร
ใช่ ใช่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 
บอกมาเลยนะฮะไปซุกซ่อนมาที่ไหนชื่อจ้อยเป็นใครฮะ
โอ้ย ก็ใช่เป็นลูกของเราไงครับ
นี่จะมาแถอีกเหรอลูกอยู่ในท้องอยู่เนี่ย งงอะไร เมื่อเช้าเนี่ยมาครับลำไยกินนมตัวลูกจะไม่สูงอยู่เลย
จ้อยทำมากเลยนะมามีพิรุธนะเนี่ย
น้องเอจ๋าต่อไปเนี้ยนะถ้าเกิดว่าน้องยังไม่อยากกินนมก็ไม่ต้องกินนมแล้วล่ะ พี่รู้แล้วล่ะว่าลูกของเราไม่ว่าจะเกิดมาเป็นยังไงนะ ยังไงพี่ก็รัก
คืออ้วนทีหลังก็อย่าบังคับให้เขากินนมอีกนะ
ก็ตอนแรกเขากลัว
จะอ้วกเรา
ขอโทษนะครับ
มา
นี่ ถ้าเผื่อว่าลูกลึกเกิดมาเหมือนอย่างอ้วล่ะ ผมขาวนั่นเหรอคะ ไม่ใช่สิ
สวยอ่ะสวย
เอ๊ะ หรือแอบหลาวโง่เนี่ยว่าหัวขาวว่าแก่ใช่ไหม
เอามาดูก่อนครับถ้าทำน้องลำไยเนี่ยทำโตได้ดีกว่า
เหรอ
ครับ
ตะบอยมา
แม่ไม่ว่าลูกที่เกิดมาจะเป็นยังไงคนเป็นพ่อแม่ก็ต้องรักลูกให้มากๆนะครับ
ยายครับพี่โตมาครับน้องยาย อุ้ยขอโทษครับ เฮ้ย จ้อยจ้อยลูกพ่อจ้อย ฟังเสียงลูกจังเลยจ้อย
โอ้ย
พี่โตเป็นอะไรคะ
น้องยายคลอดลุงแต่เมื่อไหร่ทำไมไม่บอกพี่โตล่ะครับ
คลอดบ้าเลยล่ะคะนี่ท้องป่องอยู่เลย เอ้า เป็นอะไรเนี่ย นี่ค่ะตังทอน
นี่น้อง
ครับ
เมื่อวานก็มีคนทักพี่ผิดแบบนี้นะ แต่ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล
หมอ โดนกระทืบเหรอ
เขาเป็นหมอ ร้องน่ารักดีเว้ย <laughs>
เออ แต่เราต้องใช้ใจไอ้ใจลูกพ่อ
อะไรพี่โต บ้าหรือไงเนี่ย เป็นอะไรอ่ะ
เขา